ชาวโคราชนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ แต่ก็ยังโชคดีนะครับ วันนี้ ที่มาแล้วเห็น ทิศทางไปในทางที่ดีนะครับ ก็เริ่มเห็นน้ำลดลงในเกือบทุกพื้นที่แล้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังต้องฝากให้กำลังใจ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ทางเทศบาลนะครับ แล้วทาง สมาชิกสจสทและวันนี้ก็ได้เดอะมอลล์มาช่วยด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในน้ำใจ อันดีงามของเดอะมอลล์ที่เห็น ว่าวันไหนที่พี่น้องชาวโคราชนะครับ เราเดือดร้อนก็จะได้เห็นเดอะมอลล์เคียงข้างพวกเราตลอดไปนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ขอเสียงตบมือให้เดอะมอลล์นิดนึงครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ
500 เมตรขึ้นรถทหาร
อยู่ด้านในสุดนะคะ
อ๋อ
ไม่แต่ว่าตอนนี้เขาน้ำเขาไปถึงแล้วเนาะ
ไปถึงแล้ว
โอเค
หลังจากนั้นพวกเราก็ค่อยๆกระจายนะครับ กระจายไปให้ครบนะครับ
กำลังใจให้นะครับ จากท่านเทวัญนะครับ
เราจะเปิดทางนี้ใช้ทางนี้แบบหลายเส้นใหม่นะคะ
ไม่มันจะถอยทำไมล่ะจะถอยทำไมล่ะ
กลับรถ
ไม่จริงๆมันต้องเดินแล้วก็
ทั้งนี้เดือดร้อนถนนจ้ะ
ถนนนี่เหรอ
ถนนเข้าไปนี่
ซอยข้างในจ้ะซอย 7ค่ะ
ซอย 7
อ๋อซอย 7เหรอ
ซอยที่เขาถอยรถเข้าไปเสียง ถนนซอย 7
แต่มันติดของเอกชนอยู่สองเจ้านะคะซอย 7
อ๋อมีที่เอกชนปิดอยู่
ให้เขายกให้ได้ไหมล่ะ
ของคุณอัดค่ะ
ไหนๆไปคุยเดี๋ยวเพราะว่าถ้าเขาไม่ยกให้มันก็เอางบหลวงมาลงไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องเอาอะไรมาเสริมตรงนี้
นั่นเดียวเสริมต้องหน่อย
เท่าที่ผมฟังขออนุญาตมันมีการสำรวจมาแล้วถูกไหมครับคุณลุง
ใช่แล้วก็สำรวจ
แต่ว่าอยู่ในแผนใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ได้
ไม่อันนี้
อันนี้ยังนะ
อันนี้เพิ่งจะไปเมื่อวานนี้มั้งครับเนี่ย
เออใช่ไปเมื่อวานนี้ เชื่อมกันแล้วก็ลง
จับน้ำจับน้ำ กราบสวัสดีนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาดูน้ำท่วมหลายจุดนะครับ ก็ยังมี น้ำท่วมที่วิกฤตอีกหลายจุด นะครับ แต่ก็ยังมีหลายจุดที่ดีขึ้น นะครับ วันนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าฟ้าฝนเป็นใจ นะครับ จะไม่ตกซ้ำเติมมาอีกเนี่ย น้ำก็จะน่าจะลดลงได้ในเร็วๆวันนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องฝากเป็นกำลังใจ นะครับ ว่าอุทกภัยครั้งนี้ก็หนักหนาสาหัสสำหรับชาวโคราชเรา นะครับเมื่อเช้าผมก็ ไปทอดกฐินมา 2-3 วัดนะครับ ก็ ไปกราบ ขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ดลบันดาลให้พวกเรา นะครับ ก็รอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ในเร็ววันนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจกันนะครับว่า ช่วงนี้ท่านก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไหนพวกเราจะโดนเรื่องโควิดนะครับ จะโดนเรื่องเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ยังมาโดนซ้ำร้ายเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติอีก ซึ่งเราไม่สามารถจะกำหนดได้ นะครับ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นใจแท้ๆเห็นใจเข้าใจ ความทุกข์ความยากความลำบากของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ เจอโควิด เกือบ2 ปีแล้ว โควิดก็ยังอยู่ เจอเศรษฐกิจอีกตกงานไม่มีรายได้ เอาน้ำมาท่วมซ้ำอีกพี่น้องครับ ตอนแรกมารอบแรกก็คิดว่าจะไม่มาอีก นะครับที่ไหนได้รอบสองมานักกว่ารอบแรก แต่ว่ายังไม่เท่าปี53เนาะ ปี
พอกันนะ
พอกันเนี่ย ประชาชนนะครับพอน้ำแห้งน้ำลดเสร็จแล้ว นะครับภารกิจใหม่ก็มาอีก ต้องไปล่าง โรงเรียน ล่างชุมชนเก็บขยะที่มันลอยเกลื่อน นะครับตอนนี้ ก็แจกยา ข้าว นะครับแก้ กันแก้คันนะครับให้กับพี่น้องทุกชุมชน น้ำท่วมมอเตอร์ไซค์ น้ำท่วมเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายนะครับเราก็จะจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาเด้อไว้โรงเรียนเพาะชำ4ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคซึ่งท่านรองไกรศรีหล่อธราประเสริฐอยู่ไหนครับเนี่ยตบมือให้ท่านนะครับ นี่นอกจากจะปราบโควิดแล้วยัง
นะครับ เราจะให้จากจุดนี้นะครับ300 กล่องนะครับได้เพียงพอสำหรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับค่อยๆออกมานะครับรับ น้ำจากท่านเทวัญลิปตพัลลภรับข้าวจากท่านเทวัญลิปตพัลลภนะครับ
ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีตั้งแต่เกิดหรือไง มีพี่มีน้องไหม อ้าวไม่ได้คือถ้ามีพี่มีน้อง
มีครับมี
เขาจะพิสูจน์ DNA ได้
ผมแฟนครับ
ก็รู้แต่ว่าขอให้มีพี่มีน้องของเราเนี่ยนะ มีไหมเพื่อนบ้านมีไหมให้รับรองหน่อยแต่ว่า อะไรก็ไม่สู้พี่น้อง ที่เป็นพ่อแม่เดียวกัน มันพิสูจน์ DNA ปุ๊บเขา
เสียแล้วค่ะพ่อก็เสียแล้ว
ไม่พี่น้อง
พี่น้องครับมีพี่มีน้อง